ดินแดงไกลโพ้นได้มีหมูตัวหนึ่ง เขาได้บ่นว่าโลกนี้มันช่างร้อนเหลือเกิน ฉันอยากไปที่ขั้วโลกเหนือ อยากเป็นหมูขั้วโลกเหนือ แต่ฉันไปไม่ได้ เพราะฉันไม่ใช่มนุษย์ จุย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  หลังจากนั้น มีคนว่าบันนี่รามได้บอกกับเขาว่าว่าว่า แกบ่นว่าอยากไปขั้วโลกเหนือสินะ ใช่ เจ้ารู้ได้ไง ข้าแอบฟังอยู่บนนู้น อ๋อฮะ ก็ ข้า ก็จะพาเจ้าไปขั้วโลกเหนือเอง ยังไงเหรอ โดยไม่ต้องไป อ้าว แล้วจะทำยังไงอ่ะ เปิดแอร์เข้าห้องไง เยี่ยมไปเลยเลยเลยขอบใจนะ หลังจากนั้นเขาก็มีความสุข happy ending